หมางงแหลก ทำไมมันแหลกวะ ใครทำพี่อะไรวะน่ะ ช่วยกูด้วย ช่วยเกมกูด้วย ถ้าแหลกขนาดนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ มันตีอะไรกันข้างในวะ มันตีกระสอบทรายว่างั้น ไหนอะ นี่ไงมาแล้ว ไอ้เขากล้องไอ้หำใหญ่ นี่ เรา เริ่ม คลิป แล้วอือ บอกมันก่อน ไอ้เก อะไรอะ ตอนนั้นเราซ่อนคอนยางไว้ใต้ตู้ฟา เอ้ย ใต้ดูฟลามิงโก้ อะไรวะเนี่ย มันพิมพ์อะไรมาวะเนี่ย ซื้ออะไร ซื้ออะไร ชวนมันตีรอ เดี๋ยวก็มันจะซื้อ ซื้ออะไรวะ ซื้ออะไรวะ เดี๋ยวกูพิมพ์เหี้ยอะไรวะเนี่ย ซื้ออะไรวะ ซื้ออะไร อะไรมันพิมพ์อะไรกันวะ ดูเหี้ยอะไร ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย กูยังงงอยู่เลยเนี่ย กวาด กูงงอย่างหนึ่งคือมันหมายถึงอะไรกัน กวาดเหี้ยอะไรเรา ตอกแม่งเลยนะนั่นน่ะ กวาดอะไรเรา มึงเป็นอะไรอะมึง มึงบั๊กเหรอ มึงเป็นอะไรเนี่ย ทำไมมือมึงเป็นอย่างนั้นวะ ดูมือมันดิ <laughs> โอ้มึงกูเลยกูก็เคยเป็น มือมึงเป็นอะไรเนี่ย มึง มึง reset ตัวละครเลยไหม เฮ้ย ตีรอเปล่า ตี รอ เฮีย ตี รอเปล่า ตีรอเปล่า โอ้โห กูพิมพ์เฮียอะไรอีกแก กูก็พิมพ์ผิดตลอด ตีรอเปล่า กูไปตีคนเดียวได้ไหมเนี่ย กูตีคนเดียวกูก็ไม่ไหว ไอ้เฮียนี่ก็ไม่ตี มองเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตี ไปไปแล้ว เออไปเลยไปมึงค้าตื่น skill เดียวมึงทำเป็นดีใจ แค่กูก็ดีใจ แต่ตอนนี้กูไม่ได้ตื่น skill เดียวไง คนที่เป็นซีก็น่าจะรู้นะว่าตื่นกี่ skill แล้วอะ เดี๋ยวค่อยดูก็แล้วกัน ไปดูตอนสู้แล้วกัน ตอนตีรอโง่ๆ รอตีชนะมาแล้ว ได้หมวกมันมาด้วย แต่กูไม่ได้ดาบสักที มันไม่ยอมเอาดาบมาให้กู ตกอีกแล้ว มีคนกำลังใช้กีตาร์บูเกเด็ก นี่เปลี่ยนหมัดมาแล้วด้วยหมัดซุปเปอร์ แกงกะหรี่ หมัดซุปแกงกะหรี่ ตอนนี้ได้ทุก skill มาแล้ว เฮ้ย ตีปะเนี่ยมึงทำอะไรข้างบนปีนไง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปิดประตูก่อน เจี๊ย บอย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  ฟังเสียงลงดู มีใครจะตีรอบ้าง เอ้ามึงไม่มานะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ บอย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  ไม่ต้องรอเฮียแล้ว ขี้เกียจรอ ก็โทษทีนะไอ้กล้องที่กูทำให้มึงใจเกเร ตอนนี้ผมจะไม่พูดแล้ว ชักว่าวชักว่าว ตะกองเสียใจด้วยนะคะ คุณเข้ามาคุณตีมาไม่ได้หรอกค่ะ โดนเกย์ด้วย ตะกล้องมึงตีรอไม่ได้หรอก เพราะมึงไม่ได้เข้าร่วมการตีรอ มึงไม่ได้เข้ามาอยู่ในวงเนี่ยมึงเข้ามาช้าเกินขนาด อยากตอกกูไง เจอกูด้วยมีพระอรหันต์ตัวหนึ่งใจเกเรไม่สิมันไม่อรหันต์มันยังเป็นเนรที่ใส่ชุดพระเฉย กูพูดอะไรของกู กูมีคนตะตอกมีตะตอกโอ้เสียงตะตะตะ ว้าว ทำเฮียอะไรลงไปเนี่ยไอ้ล่อเดี๋ยวกูจับไปแม่ง Help me please please food Yes sir วู้ฮู้ กิบิดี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  ตีไม่ไม่โดนเฮียอะไรเลย ตอกจนเดินไม่ได้แล้ว โอ้ยเขากล้องโง่มากเลยมึงตีสิบล้านทีมก็ไม่ตายอะไรสัก มึงตีมึงตีมันกี่ทีมันก็ไม่ตายหรอกมึงไม่ได้เข้าร่วมนะ ไอซีฝากบอกมันด้วยเออเดี๋ยวกูบอกเองก็ได้ซีไม่บอกแค่ดูคลิปโง่ๆก็พอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครตีกูวะ ก็ไม่ใช่ล้อแหละที่มันตีกู จี บี ดี ดองดองดองเย็ดเย็ด ไอ้ลองได้โปรดมึงอย่าโยนก้อนอุกกาบาตใส่กูกูไม่ใช่ไดโนเสาร์นะเว้ย กูไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่ต้องมาโดนกอริลลาระเบิด ไอ้เจ๊เอ้ยไอ้เขากล้องมึงตีไปเถอะสิบล้านทีมันไม่ตายหรอก กูขี้เกียจบอกแล้วถ้ามึงอยากรู้ว่าทำไมมึงตีไม่เข้ามึงก็มาดูในคลิปนี้เอาก็แล้วกันนะเว้ย เดี๋ยวกูจะบอกเองกูขี้เกียจพิมพ์แล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้ว กูพิมพ์ไปมันก็ไม่ฟังมันก็ไม่รู้เรื่องแล้วมันวับ ใช้แฟลชสเต็ปเข้ามามันก็ไม่มีทางที่มึงจะได้หรอก เฮ้ยมันอยู่ไหนกันวะ ไอ้รอเฮียมันกลับมาอยู่นี่มันอยู่ไหนนะไอ้รอ มันโดนอุกกาบาตกูโดนระเบิด นี่มันใกล้กันไหม วาร์ปที่อะไรอะไร วาร์ปทำไมเยอะแยะรอ สมชื่อเลยชอบวาร์ปไปวาร์ปมาขี้เกียจรอ ต้องโดนระเบิดท้าได้ไม่ได้ดาบอีกแล้ว ได้บวกมันจะเป็นสิบรอบเลย บ้าเลย ไงตีเข้าบะละไอ้งู ตีเข้าเปล่า ฮะตีรอตีรอ เข้าเปล่า มันตีรอเข้าหรือเปล่า ตีเข้าไหม ตีไม่เข้าอะดิ ใช่ป่ะ เดี๋ยว อ้าว เกณฑ์แล้ว ไม่ ถ้า ดู คลิป เรา จะ รู้ว่าทำไมตี ไม่ เข้า อืม อ้าวมันอยู่ไหนวะนี่นี่นี่ พันธบัตรสหรัฐ ปัญญาอ่อน เนี่ยใส่หมวกเหรอเอ้ยตีเหี้ยอะไรกันล่ะวุ้ย ดัน เอามืดได้ไหม <laughs> กูขี้แบบขี้เกียจดันพระพระเจ้าหลวงมันพ่อมึงอะมึงเพมตั้งแต่ตอนลงดันครั้งที่หนึ่งแล้ว <laughs> เจ้าหลวงเฮียอะไรแล้วหัวเราะฮ่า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 กูจะติด ติดดำๆเย่ๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวขี้ไปแดก เอบอเอ พี่ ว้าว้าว้าปะปะปะ มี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  เจ้าหลวงเจ้าหลวงเจ้าหลวง ดีดีดีดอยดอยดับดับใครแพ้ อันนี้มันเวลตันใช่มันเวลตัน ใครมันอยู่ไหนวะ จับปี้หน่อยขอจับปี้หน่อยขอจับปี้หน่อย โอ้ไม่ให้ปี้เลยนี่ปี้ทางนี้ก็ได้ หำแทงจ้วงขี้กระเด็น เนี่ยมึงเป็นอะไรมึงเนี่ย มึงเป็นเทพเจ้าสายฟ้าเหรอมึงลอยได้เนี่ย ฮะ ดันพาต่อไหม ขอต่อยหน้ามึงหน่อย มึงคงไม่โมโหกูแล้วกลับมาจอกมาตอบกูตอนไปโรงเรียนหรอกมั้ง ไข่เหี้ยอะไรหรอ เนี่ยปืนไปกินไปกินยาพิษเข้าไปกินไซยาไนด์เข้าไปมันจะได้ตายสกีบีดี จ่าย เออกูไม่มีทางจ่ายให้มึงหรอกเปล่าเปล่ากูก็จ่ายให้ได้แหละแต่ตอนนี้คือผลกู โอ้ยไม่ไม่ <laughs> มาทำเผาไส้บอกนะ เผาไส้บอก กูจะทำยังไงแล้ว กูก็มีผลอยู่แค่เนี้ยกูก็เอาผลสปินไปทำอะไรแล้วก็ไม่รู้ก็ไปไปอมเล่นแล้วมั้ง กูเอาผลสปินกูไป ดันมืดหมดแล้ว โทษทีนะไอเก แต่มันอยู่ใกล้กูเองว่ะ เดี๋ยวกูจับตอกให้ยแม่งเลย อยากอยากได้ ผ้าคลุมหนวดดำ โอเคไม่ได้อะไรเลย อย่างน้อยได้ที่เศษหนวดดำก็ยังดีเนาะเอามาเหอะ รับก็ได้เก ลงขัน ขันอะไรแล้ว ตกภาษาไทยวะเนี่ย เออหรือกูบอกก็ได้ที่มึงตีรอไม่เข้าเพราะมึงไม่ได้เข้ารวม เนี่ยมึงต้องเข้าไอ้เขียวๆเนี่ย คนหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กดปุ่ม ส่วนถ้าจะตีรอเข้าได้ต้องมาเข้าตรงนี้ เนี่ยไอ้ตรงเขียวๆนะต้องเข้าไปให้มันเป็นสีเขียวถึงจะตีเข้า มึงไม่ได้เข้าร่วมไงมึงชักช้ากูนับเวลาให้มึงมาแล้วมึงก็ไม่สนใจเฮียอะไรเลย เพราะมึงไม่ได้ยินที่กูพูดมึงไม่ได้ยินเฮียอะไรเลยกูไม่มีไมค์ นี่หนังเรียบไปเลยไปเร็วๆ สี่ปีต่อมา กำลังไม่โหลดแมป โอเค โอเค โหมันพระสามตัว <laughs> ตื่นเลยนะ แต่มีคนเดียวที่ตื่น skill เยอะคือไอ้ไอ้โล้นนั่น โล้นที่มันไม่โล้น ถ้าเปิดเพลงมันจะลิ